นะโม เม สัพพเทวานังสัพพะคระหะจเทวานังสุริยันจะปมุญจะทัสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธราภังภเวสติชีโวสุขโลจะมหาลาภังโสโลลาหุเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม
มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอ เตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติวัตโนเอ วังอหังวิชโยโหมิชยามิชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุมุติตังสุขโนสุมุหุตโตตสุยิตังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวานลบันตัเต ปทักขิเน
เ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัย ปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā kammassakā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด จักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ Idaṃ me puññabhāgaṃ ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo dukkhā pamuñcantu. ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ซึ่งมีมารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิด Idaṃ puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā dukkhā pamuñcantu. ขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชลาภุชะก็ดี ที่เกิดเป็นอัณฑชะก็ดี ที่เกิดเป็นสังเสทชะก็ดี และที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดี มีมนุษย์และเทวดา มีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยถ้วนทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทอญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน อ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้า ได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนาในครั้งนี้ ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือท่านผู้หนึ่งผู้ใด ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรม เกิดทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ ขอให้มีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย สมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ตลอดทั้งมีบุญบารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิด ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ได้รวมเป็นพลวปัจจัย อำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้า บิดามารดาและญาติของข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ